สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อเซียน พ่อเซียนครับ แล้วก็เล่าความฝันเล่าตัวเลขเล่าแนวทางมาหลายงวดมากนะ แล้วก็ถูกเลขบ้าง ถูก2ตัวบ้าง ถูก3ตัวบ้าง สักพักหลังนี่ครับ แกบ่ถูกเลข3ตัวมาได้สักพักแล้ว เราบอกครับว่า ตามบ่ออก ออกบ่ซื้อ คือแกให้เลขมานะ ส่วนมากครับ แกให้มาแล้วมันออกย้อนหลัง ประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่ครับจะเป็นเลข3ตัวของพ่อเซียน แกเคยให้เลขมา836 336นะ แกเคยให้มาครับ แต่ว่ามันมาออกงวดเมื่อกี้ครับถามว่าซื้อบ่ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อก็ยังว่า ตามบ่ออก ตอนออกนะบ่ซื้อ มื้อนี้ครับพ่อเซียนเพิ่นก็เลยจะเอาตัวเลขของพ่อเซียนที่ว่าชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัวครับ มาให้ทุกคนได้พิจารณา ถามว่าคนเฮาครับบางครั้งเนาะชอบเลขไม่เหมือนกัน เห็นบอกครับเลขขี้ไล่ขี้ไล่มันกลับออกเลขงามๆเฮาซื้อยังคักเลย แต่นี่คือเป็นเลขส่วนตัวที่ว่าพ่อเซียนครับ แกชอบ ฉายาครับ แกก็จะบอกว่า บอกแล้วบ่เชื่อ บอกแล้วบ่ซื้อนะครับ สุดท้ายครับ แกก็บ่ซื้อจริงๆครับ บอกแล้วบ่มีคนซื้อ <laughs> สุดท้ายครับ ไม่ใช่คนอื่นครับไม่ซื้อ แกก็ไม่ซื้อครับบางเทื่อมันก็ลืมเลขเนาะให้เลขมาหลายงวดบางเทื่อมันก็ลืมเลขว่าตามตัวนั้นตัวนี้สินะบางเทื่อมันก็หลายตัว ต่อให้มีเงินครับ แต่บางครั้งบัดพ่อฮอดจะซื้อเลขบางครั้งมันก็ลืมเป็นไปได้ <coughs> มื้อนี้ครับ ผมขออนุญาตบอกแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนครับ 1 สิงหาคม 67 พ่อเซียนครับแล้วบอกว่า กูบอกแล้ว กูบอกแล้วบ่ซื้อผู้ใดล่ะ จะของเอง <laughs> บ่ซื้องวดนี้ครับ จะซื้อบ่ซื้อครับพ่อเซียนแกบอกว่าแกจะซื้อครับ ซื้อตัวนี้แหละ ปกติคือแกบอกตัวไหนแกก็ซื้อตัวนั้นนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าไอ้336เนี่ยคือมันเป็นของงวดก่อนๆแกก็เลยไม่ได้ตามใช่ไหมเสียดายไหมก็เสียดายอยู่เนาะมีโอกาสจะได้ถือ3เลขดู3เลข3ตัวอีก <coughs> นานกว่าจะถูกอีกงวดนี้ครับ ผมขออนุญาตบอกเลขของพ่อเซียนก่อน ถามมาเป็นเลขความฝันบอกมันก็อาจจะเกี่ยวก็ได้ บางทีเราฝันดีครับ มันอาจจะส่งผลให้เลขของแกเข้าก็ได้ ผมขอบอกเลขก่อนเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง เลขของพ่อเซียนครับ 1 สิงหาคม 67 เลขพ่อเซียนให้มาก็คือเลข 605 605 ครับ บางคนอาจจะยังจำได้ว่าพ่อเซียนแกเคยให้เลขตัวนี้นะ 605 มา แล้วก็ 369 269 390 591 นี่คือเลขของพ่อเซียนงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 ครับ ลองดูครับ 605 369 269 390 <coughs> แล้วก็ 591 นี่คือเลขของพ่อเซียนครับ ลองพิจารณาดูครับ ถ้าหากว่าเราชอบหางไหนหางหนึ่งก็ลองไว้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปชอบเหมือนแกครับ แค่เราว่าเราเอาแค่ตัวเลขของแกหางไหนหางหนึ่งก็ได้ ถ้าหากว่าเราชอบ เราค่อยเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับของคนอื่น แต่ถ้าหากว่าเราสิชอบทั้งหมดเลยก็ไม่ว่ากันครับ แต่ถ้าหากว่าชอบหลายตัว บางเทื่อมันก็สิเฮ็ดให้เราสับสน สมมุติว่าอาจจะมีแค่หางหนึ่งครับที่ว่าเราชอบพอดี เราก็ค่อยเลือกเลขตัวนั้นครับ เอามาไว้เปรียบเทียบเป็นตัวพิเศษก็ได้ หรือว่าเราจะเอาเลขทั้งหมดครับมาจดไว้เพื่อเปรียบเทียบกับทุกคนก็ได้ บังเอิญว่าเลขคนนั้นก็มี คนนี้ก็มี ก็อาจจะมาก็ได้ เหมือนกับ 836 กับ 336 ครับ สุดท้ายครับมันก็มาจนได้ ส่วนใหญ่ครับเลขของพ่อเซียนจะเป็นเลข 3 ตัวบน 3 ตัวบน หรือ 2 ตัวบนซะส่วนใหญ่ แต่ 2 งวดแล้วมั้งครับที่ว่าแกไม่ถูกเลข ส่วนใหญ่ครับแกจะถูกเลข 3 ตัวโต๊ด ไอ้ที่ว่างวด 504 แกก็ถูกเลข 045 นะครับ เลข 503 ครับ แกก็ถูกเลข 305 นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นโต๊ดนะ แต่บังเอิญว่า 336 นี่มันเป็น 3 ตัวตรง แต่แกไม่ได้ซื้อ เห็นไหมครับ แกเคยถูกเลขแบบจังๆ 907 ครับ ได้หลายล้านนะครับ เยอะมาก อันนะครับ มันเป็นอดีตไปแล้วครับ แต่ปัจจุบันครับ เอาปัจจุบันก็พอครับเนาะ 1 สิงหาคม 67 เนี่ย เอาตัวเลขตัวนี้ครับไปพิจารณา เผื่อตัวเลขมันจะมา ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันครับ ผมแค่เอาตัวเลขครับ ของพ่อเซียนครับ มาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบไว้เป็นแนวทาง ผมเชื่อครับว่าหลายๆ คนอาจจะไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ หรืออาจจะบ่ชอบพ่อเซียน หรืออาจจะบ่ชอบผมบ่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมอยากเอาตัวเลขของแต่ละคนครับที่ว่าเข้า 3 ตัว มาให้พิจารณา ลองเบิ่งครับงวดนี้ว่าจะมาอีกบ่ ถ้าหากว่าทุกคนครับ เหมือนกับคนที่นำความฝันมาเล่าให้ผมฟัง เขาก็ซื้อความฝันของตัวเองเรื่อยๆ เรื่อยๆ เขาก็ถูกนะ เหมือนอย่างเช่นพ่อเซียนครับ แต่หากว่าเราบ่ตามตัวใหม่ เราก็ยังตามตัวเก่าด้วย ตัวใหม่ด้วย แกก็ถูกครับ แกก็ถูกอย่างนี้แหละ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ฟังก่อน ความฝันเนี่ยมันไม่มีตัวเลขหรอก แต่ว่ามันอาจจะทำให้เลขที่ของพ่อเซียนนั้นอยู่ก็ได้ พ่อเซียนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินต้มไก่เนาะ ผีน่ะต้มไก่ดิบให้กิน แกก็กินต้มไก่ดิบ นี่บ่ก็เลยบ่ถืกเลข แต่แกก็ไปทำกับข้าวเองนะ ทำกับข้าวเองแล้วก็มากิน นี่บ่ก็เลยบ่ถืกเลข แต่ถ้าผีทำให้อร่อยๆ กินแซ่บๆ เนี่ยอาจจะถูกเลขก็ได้เนาะ เห็นไหมครับ เสียดายมาก 336 งวดนี้พ่อเซียนแกก็ฝันไม่ได้กินต้มไก่ดิบหรอก แต่ว่ากินเนื้อดิบนี่แหละ กินแบบเนื้อดิบเลย เหมือนกับซอยจุ๊ซกเล็กเลย กินเนื้อดิบ ไม่รู้ว่าใครเอามาให้ แต่เขาบอกว่ามันเป็นของเจ้า มันเป็นของเจ้าเด้อว่าซั่น กินได้เลย พ่อเซียนเห็นครับ แกก็กินเด้ กินกับเหมือนลักษณะซอยจุซอยจินี่แหละ กินแบบจิ้มน้ำจิ้ม กินแบบติดปากติดเลือดเลย กินจนอิ่ม กินจนหมด มันเป็นจานบ่ใหญ่ดอก มันเป็นจานแบบจานแบนๆ แล้วก็เขาเรียงเนื้อซอยจุมาให้นะ แล้วก็แกก็กินครับ กินจนหมดเลยนะ บ่เหลือบ่หยังเลย แลบแบบเกลี้ยงตับเลยในจาน และพ่อเซียนแกก็บอกว่าแกอิ่มด้วย กินเนื้อด้วย หรืองวดนี้อาจจะมาแล้วก็ได้ เลขตรงที่ว่าพ่อเซียนแกฝัน คือบ่ฮู้เนาะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความฝันของแกมันไม่มีตัวเลขนะ ก็เลยบ่สามารถเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกับเลขของพ่อเซียนได้ แต่อาจจะยืนยันว่าเลขของพ่อเซียนอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่าแกฝันว่าแกได้กิน ได้กินมันมี 0 นะ มี 0 ด้วย มี 9 ด้วย เห็นบ่ แกอาจจะ 605 มันอาจจะเป็น 905 หรือเปล่า ถามว่าพ่อเซียนซื้อบ่ พ่อเซียนแกซื้อนะครับ แกเป็นคนที่ว่าชอบเลข 3 ตัวอยู่แล้ว กลับซ้ายกลับขวาแกก็ซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าผมอาจจะไม่กลับให้นะ กลับซ้ายกลับขวากบหน้ากลับไปกลับมาสามกระดาษหน้า A4 ก็ยังบ่หมดอยู่ <laughs> ประมาณนั้นครับ ก็คือว่าครับ แล้วแต่ว่าเราชอบเนาะ แล้วแต่ว่าเราชอบว่าหากว่าเราชอบเลขไหน เราก็ลองจดไว้ครับ พิจารณาดู เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ครับว่า ยาย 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 ตัวนี้ได้ออกแท้ แม่ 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 ตัวนี้ได้ออกเลย ผมก็บ่ฮู้ครับ ถ้าฮู้ว่านั้นผมก็จะบอกเลยว่าตัวนี้ออกเด้อว่าซั่น มันบ่เหมือนกับเลขผมเด้ เลขของผมครับหางเดียวเม็ดเดียวเนาะ 593 ก็คือออกเลยสินะ 591 เห็นบ่ครับ ของผมเลขตัวเดียวเลยสินะ แต่ว่าเหมือนเลขพ่อเซียนเราให้มาครับ 591 มา มันก็ตรงกับของผมงวดที่แล้วเหมือนกัน มันอาจจะมาย้อนหลังก็ได้เหมือนกับ 336 สินะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง เอาไว้เผื่อเปรียบเทียบนะครับเนาะ ในการซื้อลอตเตอรี่ดูครับ เผื่ออาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้ ขอบคุณพ่อเซียน และก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ขอให้ทุกคนโชคดีกันหมานถูกลอตเตอรี่ทุกคนครับผม